สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนทำขนมง่ายๆกันค่ะ แล้วเป็นขนมปังนวดมือนะคะ เนื้อฟูๆแบบนี้ โรตีboy นั่นเองค่ะ มีนาอยากกินขนมหวานนั่นแหละ แล้วก็แต่ว่าอยากกินเป็นตัวเนื้อขนมปังด้วย ก็เลยนึกถึงโรตีboy ขึ้นมา สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ ลองทำดู นวดมือก็นวดง่ายนิดเดียวค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่อง เราก็สามารถทำขนมปังนุ่มๆแบบนี้ทานได้เช่นเดียวกัน มีนาจะเก็บเอาไว้กินในช่วงเทศกาลถือศีลอดค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวจะแช่เย็นเอาไว้เลย ดูเองแล้วกันว่าน่ากินขนาดไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะผสมของเหลวก่อน ของเหลวก็จะมีนมนะคะ นมอุณหภูมิห้อง หรือนมอุ่นก็ได้ แต่วันนี้มีนาใช้อุณหภูมิห้องนะคะ หนึ่งถ้วยตวง นมรสจืด ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ หนึ่งฟอง คน น้ำตาลทรายค่ะ สองช้อนโต๊ะ นมผง สามช้อนโต๊ะ วันนี้ใช้นมผงนะคะ ใครไม่มีนมผงใช้ Coffee Mate ได้ค่ะ ยีสต์จ้ะ ยีสต์สองช้อนชา ถ้าใส่นมผงเนี่ย มันจะไม่ใช่สูตรของตุรกีนะคะ มันจะเป็นสูตรแบบออกแนวแนวทางเอเชียบ้านเรานั่นเอง แป้งค่ะ จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ หรือว่าจะใช้แป้งขนมปังก็ได้ เดี๋ยวมีนาสรุปแป้งให้ฟัง แล้วเราจะใส่เกลือลงไปนะคะ ครึ่งช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากัน นี่มีนาจะทำเยอะนะคะ ทำประมาณ สิบสอง ก้อนนะ เพราะว่าจะเก็บแช่แข็งเอาไว้ด้วยค่ะ เอาไว้กินในช่วงเทศกาลถือศีลอดนะ อ่ะ เสร็จแล้ว พอเราลวกทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่เนยค่ะ เนยละลาย เนยละลายเนี่ยใช้เป็นเนยจืด ถ้าใครใช้เนยเค็มนะคะ ตัดเกลือได้เลย สี่สิบห้า กรัม แล้วเราก็จะนวดค่ะ นวดทุกอย่างให้เข้ากัน เท่านั้นเอง นวดเครื่องก็นวดได้เลย นวดมือก็จะนวดง่ายหน่อย ลองนวดก่อนให้เนยเขาแบบหายเป็นเนื้อเดียวกันไปก่อน เนี่ยมันนวดได้ มันไม่ถึงกับว่าเราจะต้องเติมแป้ง แต่ว่าถ้าจะเติมแป้งจริงๆ เราสามารถโรยค่ะ โรยเหมือนกับว่าโรยไปนิดๆหน่อยๆ แล้วเราก็ค่อยๆนวดได้ มีนาก็นวดประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็นวดธรรมดาไม่ได้เติมแป้งเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็ไม่ได้นวดจนถึงเป็นฟิล์มด้วย เพราะว่าเรากะว่าสายฝรั่งค่ะ ใครอยากนวดจนถึงเป็นฟิล์มก็แล้วแต่นะคะ แป้งจะได้เนื้อประมาณนี้ ในอ่างเนี่ยค่ะ เราก็จะทาเนยหรือทาน้ำมันก็ได้ ให้ทั่ว ทาค่ะ ตัวนี้มันจะหนักเนยนิดนึง แล้วเราก็จะพักแป้งประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หรือว่าให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านั่นเอง เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งนะคะ เราก็ รวบเบาๆค่ะ แล้วเราจะแบ่งแป้ง มีนาจะแบ่งออกเป็น สิบสอง ก้อนนะคะ คือเราจะตัดสี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะแบ่งเป็น สาม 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 ก็จะเป็น สิบสอง ก้อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักแป้งไว้อีกประมาณ สิบ นาทีจ้า สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ถ้าอากาศเย็นมากก็พักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ เราก็จะเอาแป้งที่เราพักแล้วนะคะ มาแผ่แบบนี้ ให้ตรงกลางเนี่ยเขาปูดข้างๆเนี่ยเขาบาง แล้วเราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ เนยเนี่ยมีนาใช้เนยเค็ม เพราะว่าตัว ที่เราจะบีบไปข้างบนเนี่ย เขาหวานอยู่แล้ว ใส่ไปแค่หนึ่งช้อนชาเราก็ปิดค่ะ ปิดให้สนิทเท่านั้นเอง ใครจะทำเป็นยาวๆก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นกลมๆก็แล้วแต่ เราก็ แค่นี้เอง เราก็ไปวางบนถาดได้เลยค่ะ ที่รองด้วยกระดาษไข อย่างอันนี้นะคะ ก็จะลองทำเป็นแบนๆ อันนี้ลองทำเป็นยาวๆดูนะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาที ให้แป้งเขาขึ้นเป็นสองเท่า ก็คือจะมีเนยนะคะ เนยจืดเนี่ยค่ะ อุณหภูมิห้อง หนึ่งร้อยสิบ กรัม แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ เศษ สามส่วนสี่ ถ้วยตวง คนทุกอย่างให้เข้ากัน ช่วงถือศีลอดเนี่ยค่ะ จะเป็นช่วงที่ทุกคนอยากขนมหวานมาก มีนาก็เลยทำตัวนี้เผื่อเอาไว้ ไข่ไก่นะคะ อุณหภูมิห้องเบอร์สอง สองฟอง คนค่ะ คนให้เขาแบบเป็นเนื้อเดียวกัน ไข่กับเนยเนี่ยนะคะ เราต้องอุณหภูมิเดียวกัน เสร็จแล้วใส่วานิลาลงไปนะคะ จะเป็นผงหรือน้ำก็ได้ ผงฟูค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา กาแฟ กาแฟเนี่ยจะใช้เป็นกาแฟผงนะคะ ที่มันเป็น two in one นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ เสร็จแล้วเราจะใส่แป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไป หนึ่งถ้วยตวง เสร็จแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราใส่ถุงบีบเลยค่ะอุ่นเตาอบแล้วนะคะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่างนะอบเลยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ รีบๆอบจ้าได้แล้วค่ะ อบมาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วแต่เตานะ เห็นไหม มาแล้วค่ะ โรตีboy ของเรา บอกเลยว่ามันหอมละมุนมาก มันเบา มันนุ่ม มันหอม น่ากินได้เป็นอาทิตย์นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ยังไงก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงแล้วเดี๋ยวมีนาเขาแช่แข็งเอาไว้กิน ฟังเสียงนะความนุ่มฟูและไปละค่ะ ยั่วๆทุกคนด้วยสิ่งนี้ อืม อืม พอเราใส่เนยเค็มลงไปนะ มีนะว่าตัวเนยเค็มเนี่ยนะคะ เขาไปตัดรสชาติกับความหวานของตัวข้างบนนะ มันจะไม่หวานมาก เพียงแต่ว่ามัน เพียงแต่ว่าเขาจะหวานอ่อนๆ